ตำนานแห่งศาสตร์การรักษาแพทย์แผนจีน ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า 4,000 ปี ด้วยฤทธิ์ทั้ง 4 รสทั้ง 5 เพื่อ 7 ผลลัพธ์ในการรักษาสมดุลธาตุหยินและหยางในร่างกายของคน ประกอบกับประสบการณ์ความชำนาญของหมอยาจีน แห่งตำนานผู้เชี่ยวชาญการรักษา
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอจีนอยากบอกค่ะ วันนี้อยู่กับหมอลูกเกดนะคะ แพทย์จีนปนัดดาชัยรุ่งชวกุลค่ะ สังคมไทยเราเนี่ยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวนะคะ จากคลิปที่แล้วค่ะ หมอกงเคยพูดไว้ว่าเกี่ยวกับในเรื่องของปัญหาผู้สูงอายุนะคะ โดยส่วนมากเนี่ยมักจะเกิดจากความชราค่ะ ซึ่งความชราเนี่ยจะส่งผลให้ร่างกายเนี่ยเสื่อมสภาพ แล้วก็ภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลงตามวัยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกการสะสมของความเครียดค่ะ เพราะความเครียดเนี่ยทำให้กินได้น้อย นอนได้น้อย การขับถ่ายก็มีปัญหา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ มันจะเป็นต้นตอที่ทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเจาะลึกกันถึง 5 โรคยอดฮิตในผู้สูงอายุกันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ชมนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ 5 โรคยอดฮิตค่ะ ในผู้สูงอายุมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ โรคที่ 1 ค่ะ โรคอัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์เนี่ยเป็นภาวะสมองเสื่อมนะคะ ที่พบได้มากที่สุด เมื่อเราแก่ตัวลงค่ะ เซลล์ในสมองก็จะเกิดความเสื่อมถอย หรือพูดง่ายๆว่าสมองเสื่อมนั่นเองค่ะ มักจะมีอาการหลงหลงลืมลืมจนบางครั้งผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ต้องมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ค่ะ รู้หรือเปล่าคะว่า โรคอัลไซเมอร์เนี่ยค่ะ ผู้หญิงเนี่ยเป็นได้มากกว่าผู้ชายนะคะ อ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ พบว่าผู้สูงอายุในอายุ 65 ปีขึ้นไปเนี่ยจำนวน 9 คนนะคะ เป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ถึง 1 คนค่ะ และในผู้สูงอายุอายุ 85 ปีขึ้นไปจำนวน 3 คนนะคะ พบว่าเป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์ได้ถึง 1 คนค่ะ โรคที่ 2 นะคะ โรคความดันโลหิตสูงค่ะ โรคนี้ก็เป็นตัวร้ายตัวหนึ่งเลยนะคะ หากปล่อยนานๆไปนานๆเนี่ยจะส่งผลให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลว หัวใจขาดเลือด และไตเสื่อมสภาพได้ค่ะ จะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นความดันสูงนะคะ เวลาเราวัดความดันเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขด้านบนแล้วก็ตัวเลขด้านล่างนะคะ ตัวเลขด้านบนเนี่ยเป็นความดันในช่วงหัวใจบีบตัวค่ะ แล้วก็ตัวเลขด้านล่างเนี่ยเป็นความดันในช่วงที่หัวใจคลายตัวนะคะ ถ้าเลขตัวบนค่ะมากกว่า 140 มิลลิเมตรประหลอด และตัวเลขด้านล่างนะคะ มากกว่า 90 มิลลิเมตรประหลอดเนี่ยจะจัดว่าเราเป็นความดันสูงค่ะ โรคที่3นะคะโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะเข่าก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บนะคะเดินขึ้นบันไดลงบันไดไม่ค่อยถนัดหรือว่าเวลานั่งขัดสมาธินานๆเนี่ยจะรู้สึก เหยียดไม่ได้เดินแล้วจะรู้สึกเสียวๆในข้อนะคะใครเป็นอยู่บ้างไหมเอ่ยค่ะโรคนี้นะคะมันก็จะเกิดจากกระดูกอ่อนผิวข้อนะคะที่เป็นเหมือนเบาะรองน้ำหนักในข้อเนี่ยได้เสื่อมสภาพลงค่ะ โรคนี้ก็พบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายอีกแล้วนะคะสาเหตุก็มักจะมาจากการที่ใช้งานมากแล้วก็น้ำหนักตัวเกินมาตรฐานนะคะ โรคที่4ค่ะโรคทางสายตาโรคนี้ก็จะมีเช่นพวกโรคต้อหินต้อกระจกประสาทตาเสื่อมนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งกวนใจของผู้สูงอายุค่ะมักจะมีอาการตามัวนะคะมองในระยะใกล้ๆได้ไม่ชัดตาสู้แสงไม่ได้หรือในบางรายเนี่ยก็จะมีอาการที่แบบประสาทตาเสื่อมจะเห็นจุดดำๆลอยไปลอยมานะคะโรคที่5ค่ะโรคนี้ก็จะเกิดจากการที่ร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถนำน้ำตาลออกไปใช้ได้งานได้ตามปกตินะคะนั่นก็คือโรคเบาหวานนั่นเองค่ะ โรคเบาหวานนะคะจากสถิติเบาหวานในประเทศไทยเนี่ยในทุกๆ5ปีนะคะก็จะมีแนวโน้มของผู้สูงอายุเนี่ยป่วยเป็นเบาหวานเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ถึงประมาณ 2-3% นะคะหรือว่าจะมองภาพง่ายๆก็คือในผู้สูงอายุ5คนเนี่ยค่ะจะพบ ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน1คน สำหรับในมุมมองของแพทย์แผนจีนนะคะโรคที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุเนี่ยมักจะเกิดจากอายุที่เราเพิ่มมากขึ้นนะคะการทำงานของอวัยวะต่างๆของเรามันก็จะเสื่อมถอยลงซึ่งเป็นไปตามวัยนะคะลมปราณก็จะอ่อนแอลงตับไตหัวใจก็จะทำงานได้น้อยลงอ่อนแอลงกำลังเผาผลาญเราก็จะไม่ค่อยเพียงพอค่ะความชื้นที่สะสมอยู่ในร่างกายสูงขึ้นก็จะทำให้เกิดเลือดข้นหนืดก็ทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยติดขัดไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากถ้าร่างกายเราเนี่ยขาดความสมดุลบวกกับความเครียดการทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะก็จะยิ่งทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆตามมายิ่งขึ้นค่ะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์นะคะจากคลิปของเรานะคะในสัปดาห์หน้าค่ะเราก็จะมาเจาะลึกถึงสาเหตุการเกิดโรคต่างๆในมุมมองของแพทย์แผนจีนกันนะคะค่ะวันนี้ก็หมอเกศขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะในช่วงหมอจีนอยากบอกค่ะบ๊ายบายค่ะ